โอ้สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมทุกท่านนะครับผมสวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องพังออมสินนะครับวันนี้นะครับควานไก่นะครับผมมาทำภารกิจนะครับมาทำภารกิจเป็นสะพานบุญนะครับวันนี้มาเป็นสะพานบุญร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันกับพี่ๆนะครับพี่ๆเนาะนะครับผมชาวสวนแตงนะครับผมแตงโมนะครับวันนี้ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับเหมาลำนะครับเหมาแตงโมนะครับผม2คันรถเลยนะครับ มามอบให้นะครับพี่น้องช้างตกงานนะครับพี่น้องช้างตกงานที่หมู่บ้านของควานไก่นะครับวันนี้ควานไก่ก็ มาเป็นสะพานบุญนะช่วยพี่ๆนะครับช่วยพี่ๆนะครับนำพาพี่ๆไปนะครับแจกจ่ายแตงโมให้ชาวช้างนะครับผม ได้ทานในวันนี้นะครับผม ก็นะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาดเนาะนะครับผมโควิด -19 ระบาดก็ทำให้พี่น้องชาวช้างทุกคนทุกเชือกเลยนะครับลำบากจริงๆนะครับผมและนี่ก็คืออีกหนึ่งเชือกนะครับคืออีกหนึ่งเชือกนะครับที่ ตกงานนะครับตกงานแล้วไม่มีช่อง YouTube นะครับไม่มีรายได้เลยนะครับวันนี้พ่อควานก็นะครับเป็นสะพานบุญนะครับเป็นสะพานบุญนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาดูกันเนาะนะครับผม ใช่ ย่าจะนั่ง ครับผมตอนนี้ก็พี่ๆก็ทีมงานนะครับก็ได้ เดินทางมาถึงแล้วนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดินทางมาถึงแล้วช้าง ซึ่งเป็นช้างตกงานอีกหนึ่งเชือกนะครับผมซึ่งเป็น ช้างที่อายุเยอะแล้วนะครับตอนนี้อายุเยอะแล้วนะครับมีคุณตากับคุณยายครับดูแลนะครับผม คุณตากับคุณยายดูแลนะครับ อีกเชือกนี้นะครับเชือกนี้ สวัสดีคุณยายครับสวัสดีคุณยาย
ยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณตาครับนี่คุณตากับคุณยายครับที่เป็นคนนะครับดูแลน้องช้างนะครับ ดูแลช้างเชือกนี้นะครับผมคุณตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมช้างชื่ออะไรครับคุณตา
น้อย
พังไม่น้อยพังไม่น้อยค่ะ
พังไม่น้อยอายุกี่ปีแล้วครับคุณตาครับ
38
ตอบเลยตาตอบมาเลย
38
ครับ38 ปีนะครับพังไม่น้อยนะครับผมก็ตกงานนะครับมาเกือบจะ2 ปีแล้วนะครับเกือบจะ2 ปีแล้วนะครับ ลูกชายเกก็นะครับไปรับจ้างครับรับจ้างหว่านปุ๋ยเนาะตอนนี้ไม่อยู่นะครับอยู่แต่คุณตากับคุณยายนะครับ คุณตาก็พิการทางขาด้วยนะครับพิการทางขาด้วยตาลองย่างเมืองตา นี่ครับเราไม่ได้แสดง <laughs> เราไม่ได้แสดงนะครับเป็นคุณตาเกเป็นโรคเกาต์นะครับโรคเกาต์เนาะนะครับผม คุณตากับคุณยายนะครับ ก็น่าสงสารจริงๆนะครับน่าสงสารจริงๆเชือกนี้เกไม่มีช่อง YouTube ไม่มีรายได้เลยนะครับเกก็ต้อง อยู่เลี้ยงช้างนะครับไปไหนไม่ได้เนาะนะครับ ผมวันนี้ก็
ผมก็ไปที่โรงเรียนนะพ่อ
ดีใจครับดีใจที่นะครับมีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ผมแล้วก็ มีพี่ๆทีมงานนะครับ ผมชาวสวนแตงโมวันนี้นำแตงโมมา2คันรถเลยนะครับ2คันรถเลยมาแจกจ่ายนะครับ ให้ชาวช้างตกงานนะครับชาวช้างตกงานซึ่งควานไก่ก็ได้เป็นสะพานบุญนะครับ พาพี่ๆเนาะนะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันร่วมบุญด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับผม
นั่งเลยก็ได้นั่งเลย
นะครับ ผมวันนี้ก็เป็น EP ที่2แล้วนะครับ วันนี้
ครับ
นะครับผม
คันรถนี้คือของพี่คณาทิพย์นะครับจำนวนเงิน 8,000 บาทนะครับส่งมอบความหวานให้น้องช้างมาให้คุณตาครับอันนี้ช้างนี้ไม่มีโรงช้างนะครับคุณตาปล่อยไว้ตามโรงเรียนตามต้นไม้ใหญ่
ตัวนี้ก็คือที่ของโรงเรียนครับที่ของโรงเรียนขออนุญาตเขาผูก เขาก็จะให้ย้ายแล้วนะครับ
เขาบอกให้ย้ายแล้ว
เขา
ไปมืออื่นหรือมือฮื้อนี่แหละ
เราตาจะไปตรงไหนจ้ะ
นู่น ไปเฮ็ดช่องช้ามือแล้วไปเฮ็ดบนปลูกไว้สร้าง
เพราะว่าแกก็ไม่มีที่มีที่ทางเยอะเนาะนะครับ
ฝากอวยพรให้คุณห้าทิพย์เนี่ยคณาทิพย์เด้อ
โอ้ยสาธุขอให้ร่ำให้รวยให้เด้อครับสาธุ
ครับผมนี่ก็คือคำพูดสั้นๆจากคุณตานะครับคนหนึ่งที่แกพูดไม่ค่อยเก่งครับพูดไม่ค่อยเก่งแต่ก็ ยังไงล่ะความดีใจครับความดีใจของคุณแก่เนาะนะครับ ผมที่นะครับนานๆนะครับ ผมจะได้ น้องช้างตัวเองจะได้ทานผลไม้นะครับ ผมซึ่งน้องช้างเชือกนี้ก็อายุเยอะพอสมควรแล้วนะครับ อายุเยอะพอสมควรแล้ว นะครับ คุณตาแกก็ดีใจนะครับปลาบปลื้มแกพูดไม่ออกเลยนะครับ ผมก็ขอบพระคุณ FC นะครับทุกท่านขอบคุณแม่พระนะครับทุกท่านเลยนะครับ ที่เมตตาน้องช้างในวันนี้นะครับ ผมน้องช้างได้กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผม นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ พี่ปุ้ม แตงโมหวานด้วยนะครับ ผมเพจพี่ปุ้มแตงโมหวานนะครับ เฟซบุ๊กนะครับ ผมโอ้ยนะครับโบตกไทยเหรอ นะครับ ผมแล้ว วันนี้นะครับเราจะเดินทางไปหลาย ๆ เชือกเลยนะครับ หลาย ๆ เชือกเลยนะครับ จะ ถ่ายภาพถ่ายคลิปนะครับ ให้แม่ๆได้ชมนะครับ ผม
ให้แต่สร้างครับให้คนครับให้คนนั่งให้สร้างครับ ของทางได้กินช้างได้กิน
น้อยหน่อย
ตายืนนานไม่ได้ต้องนั่ง ปวดขามาตาเนาะ
ครับ ครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเชือกนะครับหนุ่มรูปหล่อนะครับ ช้างพลายนะครับ ช้างพลายนะครับ งาสวยเลยนะครับ ผม หนุ่มรูปหล่ออีกหนึ่งเชือกนะครับ ผม หนุ่มรูปหล่ออีกหนึ่งเชือกตอนนี้พ่อควานก็กำลังนะครับ ทำความสะอาดอยู่พอดีเลยนะครับ ผม โอ้ตอนนี้นะครับพี่ๆก็มาถึงแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ล้มลุกคลุกคลานกันมาเลยนะครับผมทางเข้าอาจจะลำบาก <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรชาวสวนของเราลุยได้ทุกสถานการณ์นะครับ ผม ใส่รถไฟไปนี่ โอ้ยหนุ่มร้อนหนุ่มร้อนน่าจะเห็นแตงโมแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะเห็นแตงโมแล้วนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งเชือกนะครับ ที่ตกงานนะครับ ตกงานมา2 ปีกว่าๆแล้วนะครับ2 ปีกว่าๆแล้วนะครับ ไม่มีช่อง YouTube นะครับไม่มีงานนะครับ ผมไม่พ่อควานก็ไม่มีรายได้เลยนะครับ ผม สังเกตดูนะครับน้องช้างก็จะสุดผอมไปนะครับสุดผอมไปเนาะนะครับ ผมเนื่องจากอาหารของเราไม่เพียงพออยู่แล้วนะครับ ไม่เพียงพอแน่นอนนะครับ ผม ก็ให้กินนะครับพออยู่ได้นะครับ พออยู่ได้เนาะ จะให้กินอิ่มทุกวันนะครับ ก็คงไม่มีเนาะนะครับไม่มีนะครับ ผมก็ ฝากแม่ๆด้วยนะครับ ฝากแม่ๆด้วยนะครับ ผม เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมแตงโมของเราก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ผม แตงโมจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ มามอบให้นะครับ ผม แตงโมหวานๆนะครับ ผมจากสวนสดๆจากไร่เลยนะครับ โหดะดะนาวะดะดะสะเล้งนะ ดะสะเล้งตุกเลยนะ
เช่นตุกเลย
ป้อนป้อนอ่ะป้อนอ่ะ น้องพลายหิวแล้วครับน้องพลายหิวแล้วเห็นรถมาจอดปุ๊บขอเลยครับผม พ่อควานป้อนป้อนน้องโชว์หน่อย ป้อนน้องโชว์หน่อย นะครับ ผมน้องหิวแล้วนี่โอ้ยขอใหญ่เลยครับขอใหญ่เลย ก็ดีใจครับดีใจทั้งดีใจทั้งหิวนะครับทั้งดีใจทั้งหิวนะครับ ผมเพราะว่านะครับ นานแล้วนะครับ นานแล้วนะครับ นานแล้วที่นะครับไม่ได้ทานผลไม้หวานๆนะครับ ผม สืบเนื่องจากตกงานนะครับตกงานนะครับ ผมวันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ผมที่มามอบแตงโมให้นะครับ ผม เห็นรถแตงโมถอยมาจอดด้วยขอใหญ่เลยนะครับพี่พลายของเรา ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบชื่อเสียงเรียงนามนะครับเราจะมาถามพ่อควานเนาะนะครับ ผมพ่อควานสวัสดีครับผม
ครับ
ช้างพลายชื่ออะไรครับ
บัวเงินครับ
บัวเงินโอ้ยน้องบัวเงินนะครับ น้องบัวเงินนะครับ อายุกี่ปีแล้วครับผม
15ครับผม
โอ้15นะครับ15โอ้ขอใหญ่เลยครับ ขอใหญ่เลย <laughs> 15 ปีโอ้ตกงานมานานเท่าไหร่แล้วครับ ผมพ่อควาน
มาแต่
เกือบ
2 ปีแล้วดิ
โอ้2 ปีแล้ว นะครับ ผม
แรกเลย
โอ้มา กลับมาบ้านตั้งแต่รอบแรกเลยใช่ไหมครับผม โอ้นะครับ ก็จะสังเกตได้เลยนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ อาหารการกินไม่เพียงพอนะครับ ผมน้องก็จะดูสุดผอมไปนะครับ ผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับพ่อควานเกใจรักครับ ใจรักมากๆเลยนะครับ ผม นี่โอ้ขอใหญ่เลยครับพี่บัวเงินเรานะครับพี่บัวเงินโอ้ยขออีกแล้ว <laughs> นะครับตอนนี้พี่ๆกำลังนะครับ ลำเลียงแตงโมนะครับลงนะครับผม ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับขอบคุณพี่ปุ้มแตงโมหวานด้วยนะครับเพจ Facebook สามารถติดตามได้เลยนะครับแม่ๆครับผม ครับ โฮอยู่
เรียงเลยกัน เดี๋ยวเอาในรถไปเลย หนามหลังก่อน ปาเปลือกเลยจ้ะ
ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงบ้านนะครับ คุณยายช้างนะครับผมคุณยายช้างนะครับต้องเรียกว่าคุณยายช้างเลยนะครับอีกหนึ่งเชือกนะครับอีกหนึ่งเชือก วันนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับตอนนี้พี่ๆกำลังนะครับเอาแตงโมลงจากคันรถนะครับเอาลงจากคันรถนะครับคุณยายก็ตอนนี้กำลังกินหญ้า พี่น้องอาจจะงงๆนะครับหญ้าอะไรถึง <laughs> ละเอียดขนาดนี้นะครับผมหญ้าบดนะครับหญ้าบดนะครับเพราะว่าคุณยายแกฟันไม่ค่อยดีครับฟันแกร่วงนะครับผม ฟันร่วงหมดแล้วคุณยายนะครับเวลากินอาหารกินหญ้าก็ต้องบดให้นะครับบดให้นะครับผม นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาสอบถามคุณลุงก่อนนะครับว่า ช้างเชือกนี้ชื่ออะไรนะครับอายุเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้ก็ คุณยายช้างกำลังทานนะครับอย่างอร่อยอร่อยเลยอู้นะครับผม นะครับผมก็ตกงานนะครับตกงาน มาเกือบ2 ปีแล้วนะครับเกือบ2 ปีแล้วนะครับผม สภาพก็อาจจะซูบผอมไปบ้างนะครับผมเพราะว่าอาหารการกิน หญ้าก็ไม่เพียงพอนะครับผมอย่างเช่นทุกๆเชือกนะครับผม วันนี้ก็นะครับ มาร่วมเป็นสะพานบุญกับพี่ๆนะครับชาวสวนแตงโมนะครับ พี่ๆชาวสวนแตงโมมาร่วมเป็นสะพานบุญด้วยกันวันนี้นะครับมามอบแตงโมให้นะครับมามอบแตงโมให้คุณตานะครับผมวันนี้ ก็ดีใจครับดีใจที่ได้เป็นนะครับส่วนหนึ่งนะครับดีใจที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเป็นกระบอกเสียงเป็นสะพานบุญให้ช้างหลายๆเชือกเลยที่ตกงานนะครับวันนี้ก็ดีใจมากๆครับผม นี่ตอนนี้พี่ๆก็กำลังนะครับเอาแตงโมลงนะครับผม ก็ต้องขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะครับที่นะครับเมตตาน้องๆช้างนะครับผมที่นะครับ นำแตงโมนะครับนำแตงโม1คันรถ 2 คันรถครับวันนี้2คันรถ ก็หมดไปแล้ว1คันรถก็เหลืออีก1คันรถนะครับ1ลำใหญ่ๆเลยนะครับ ก็ดีใจครับดีใจแทนชาวช้างนะครับดีใจแทนพี่น้องชาวช้างจริงๆเลยนะครับที่วันนี้ได้ทานแตงโมนะครับ สดๆใหม่ๆจากสวนเลยนะครับผมนี่นะครับผม สังเกตดูช้างแต่ละเชือกนะครับหลังจากที่ได้ทานแตงโมแล้วก็จะโอ้โหนะครับ จะดีใจนะครับดีใจเป็นพิเศษเลยนะครับผม ขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่พี่ FC ขอบพระคุณแม่แม่ FC แม่พระพ่อพระทุกๆท่านเลยนะครับผม ที่เมตตานะครับเมตตาเนาะนะครับแตงโมนะครับตอนนี้คุณยายก็กำลังทาน หญ้าบดอยู่นะครับกำลังทานหญ้าบดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอบถามคุณตาก่อนนะครับว่า ทำไมนะครับสาเหตุอะไรถึงคุณยายนะครับได้ ไล่อยู่ปะตา เดี๋ยวผมจะสอบถามคุณตานะครับ ว่าสาเหตุอะไรถึงคุณยายได้ทานหญ้าบดเนาะนะครับหญ้าบดเนาะ นะครับ ผม ตอนนี้พี่ๆก็กำลังเอาแตงโมลงนะครับ
อุ้ยคือการของเว
นี่ FC กี่มองโซน แตงโมอยู่มาเจจนไร
อืม
แต่
ของแม่น่ะ
ตีอันนี้มันมีผ่านเข้ามาตัวนี้กิผ่านโซนแตงโมมาเลย
ที่
กินมาโรกมาก็เนี่ยมา ก็โรคออยโมอยู่กินเมาออยมาเจจนไร
อืม
นี่ครับก็ต้องขอบคุณเพจปุ้มแตงโมหวานครับเฟซบุ๊กนะครับเฟซบุ๊กเข้าไปติดตามได้นะครับแม่ๆครับผม เฟซบุ๊กปุ้มแตงโมหวานนะครับปุ้มแตงโมหวานนะครับผม มีแตงโมนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับผม ก็ฝากแม่ๆด้วยนะครับ ผมฝากแม่ๆด้วยนะครับ ผม
ไม่ห่วงนะ
นี่นะครับสาเหตุ ที่คุณยายนะครับ ได้ทานหญ้าบดนะครับ ก็เพราะนะครับฟันหลุดนะครับ ฟันหลุด อายุเท่าไหร่นะตาอายุเท่าไหร่นะ
60ขึ้นแล้ว
ประมาณ60กว่าครับ60กว่าคุณตาบอกว่า60กว่าน่าจะ68นะครับ ประมาณ68เนาะ
คำนวณดูก็เลยว่าน่าจะอย่างนั้นเพราะว่าในทะเบียนมันก็ไม่ได้ระบุอายุช้างมาด้วย ตั้งแต่เปลี่ยนใบทะเบียนก็ไม่ ได้ดูอายุของเขา เปลี่ยนเป็นทะเบียนเล่ม
ครับ ก็ดีใจครับดีใจเนาะคุณตาเนาะนะครับ ผมหลังจากตกงานครับตกงานมาเกือบ2 ปีนะครับ ไม่ค่อยได้ทานผลไม้นะครับ
ไม่เกือบแล้วก็2 ปีแล้วนะ
2 ปีเต็มๆนะครับ
ตั้งแต่เริ่มโควิดมาก็ลำบากมาตั้งแต่นู่นละมา
นะครับ ผมก็เป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลย เป็นกำลังใจให้ชาวช้างนะครับผม
ยายก็พอดี
ผมก็หนึ่งใน พ่อควานนะครับ ที่มีช้างตกงานเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็มาร่วมเป็นสะพานบุญกับพี่ๆเนาะแจกจ่ายให้ได้ ทุกเชือกครับได้ทานทุกๆเชือกนะครับ ผม
กินแตงโมได้บ่
ได้
กินได้อยู่เดี๋ยวปอก
ไม่ต้องไปล้างน้ำแช่น้ำเกลือด้วย
บอกเอาบ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวล้างแล้วก็ปาดเลย
อืม
ป้อน น้ำโอ่งคน คือป้อนที่ได้ถ่ายรูป ครับขอบพระคุณพี่ๆขอบพระคุณแม่ๆด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ พี่น้องชาวช้างทุกๆท่านทุกๆเชือกนะครับ ผมขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม